สำบายดีพี่น้อง นี่ค่ะ เตรียมความพร้อมแล้วพี่น้อง ไฟพี่น้องแผนกไฟ อันตรายอยู่เด้เนาะพี่น้องบักสูงพุ่นเลย สูงคักสูงแน่ จับดีๆเด้อลูกเอ้ย หลานแม่ติ่งเด้อพี่น้องนั่นหลานชาย เตรียมความพร้อมแล้วติละหญิง
ค่ะ เตรียมแล้วแม่
เตรียมความพร้อม
แต่งหน้าแล้ว
น้องๆลูกๆเตรียมความพร้อมแล้วพี่น้อง อาบน้ำไปแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่
เรียบร้อยหมดแล้ว
อาบเหี่ยแตกออกอีกแล้วแม่เอ้ย
อาบไปฮ้อนคือเก่า
ไปพูดอย่างนั้นอ่ะ เนี่ยว่าเขาก็ไม่ได้หุ่นดีคือแฟนเจ้าของนะมาไว้มาไอ้เนี่ย เอาไปท่านฝากให้จักทำ
เนี่ยคนพี่น้อง
ให้บักอายที่หุ่นดี
เอาคืนบอกกับบาเบนโซ่
เอาคุ้มขาละจ้า
เอาคืนเอาคืน ไล่ คนขี่เขาว่าเรียกแม่มัน
เฮ็ดหยังแน่ล่ะล่ะ
ห้องเสีย
เทิงกางเต็นท์เทิงเฮ็ดขน
แล้วก็เงียบเก็บ
เอาไปไว้ไสน้อน้องเงินน้อ
เออแม่เรานี่คือ
มาเตะ เตะมันเอาเงินไปไว้ใส่เบิด
เลี้ยงผู้ชายที่เจ้าคือ คืออย่างไรเลี้ยงผู้ชาย
คือกันล่ะกับเจ๊กุ้งแล้ว
คือการกับเจ๊กุ้งเจ๊กุ้งกับเลี้ยงผู้ชาย
เออ
คืออย่างไร
เจ๊กุ้งก็เลี้ยงผู้ชายคือกัน
หาไว้ให้คนรัก
คนรักกับเฮ็ดเสีย
บอมันคือสิซัวพวกเขามาขายคนรักต้องมาเลี้ยงผู้ชายอาจจะดูดีขึ้น
เออ
แล้วก็ที่เห็นว่า ไหวแล้วก็ที่เห็นซะเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่เบี้ยไปอาบว่าไปตัวไปเส้นอย่างก็ได้ตัวตัวก็ได้ติดกันไหม
คนยี่มูไป
ตายร้องหัน
มาให้ถือได้อยู่ดิ
เกิดมาก็จะเกิดมาจากเดียวกันตัว
เออ ผู้เดียวมึงก็ยังไปผู้เดียว
อย่าร้อยก็ด่าแล้วอ่ะอย่าร้อย
เวลาไปสี่เอิญกูเนี่ยเด้อไปกระได
โอ้ย
ห่วย
ว่าว่าจงอยู่
ติดเหลืองมานี่ล่ะ
กูได้เขาเจอ
แม่กูติดเหลืองมานี่ล่ะ แต่เดี๋ยวผมเคยติดเหลืองจะเถื่อ
เรื่องว่าขายงานมาจาก
โอ้ยลืมไปว่าแม่แล้ว
สีม่วง
แม่แล้วตายไม่ออกขอโทษค่ะ
ยังจ้า เสียผู้เดียวว่ามีคนซอยใครพึ่งมาจ้าถามออกจากค้า
ข้าวกับเสียบผู้เดียวเท่ากันล่ะสีขาวน่ะ
เอาพวกไว้ยายต้องแม่นค่ะไปค่ะเอาเลย
หาจังเลยอ่ะ
ไปไหน
น้ำเสียงแล้วมันเอง
เสียสิบบาท
บาทบาทบาท
เราไป
เป็นกูก็เสียเงินให้มึงอยู่ในอีห่ามึง
คนคือว่ามีห้องน้ำที่อยู่โรงยิม
ห้องน้ำฟรีอยู่โรงยิม
เดี๋ยวไปอาบน้ำกลับมา
กินเรื่องของกันนะ
แผนกคนก็ไม่แม่นน้อยๆคนเด้พี่น้องเป็นสิบจังสิแล้วง่ายมันหลาย ไปแล้วพี่น้องมีไล่ไปแล้ว <laughs> ได้จักคลิปแล้วบุ เศร้ากว่าคลิปแล้วยายไล่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้พี่ดีอีกพื้นหนึ่งแหม คุมเลยค่ะ ค่ะแบบเดิมเลยค่ะแมนค่ะท่านกับแมน
มาเดินเด้อ
นี่พออาบน้ำเนี่ยก็ไหวแล้ว
ไปอาบในบอล เออเธอ ปลายฝน
เออประมาณนั้นแหละ
แม่แพ็คก็มาเฮ็ดขน
คุมมันไว้
แม่ขน
ไปเบิดแล้วเลยเดียว เอาโทรศัพท์ไปบ่
แล้วแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยบัดนี้มีแต่เอามาเก็บบัดนี้พี่น้อง เก็บถ้าถอด เสียบแล้วก็ถอด ถอดแล้วก็เสียบ
ชีวิตเราก็อย่างนี้แหละ
ว้ายหัวผู้ใดมาห้อยอยู่นี่เนาะพี่น้อง
อย่าไปกินพอ จักเนี่ย ระยองบอกว่าคนไม่เกี่ยวเลย เกียร์กับน้ำตาลไหม พริกหมีเลย
กินแม่กินกินเอ้ย
มา มันอันนี้มันเป็นสโลสโลกันเลย
แก้วอิหยังคือมีแต่หยังแม่คือขาวแท้คือบ่
ไม่มีพริกป่นก็แล้วพริกเม็ดมาบี้เอา
<laughs>
อันนี้เขาเรียกบิ
บีบีบี
บิบิบิใส่
แม่คือบ่กัด กัดหน่วยกลับ
ฮ่า
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งพ่อแบ่งครึ่ง
โลด
อืมอืม
แบ่งครึ่ง
จ้า
ได้ทิปหลายไปหนึ่ง ก็มาเส้นมา วันก่อนนั้นเพิ่นก็เส้นสิบห้าบาทเพิ่นก็ลืม แล้วต้องจดเอาไว้ ช่วงเพิ่นว่าบ่ได้เส้น เห็นไหม อืม สุดยอด เปรี้ยว
ห้องน้ำอยู่ไสล่ะแม่
ห้องน้ำอยู่ไหนแล้วที่ว่าการอำเภอ
ของตลาด
ตอนนี้ไม่ว่างแล้วเพราะว่าเด็กมันเข้า มีอยู่สองห้อง
เออ
เขาจะอยากพูดเลย ตลาดสุด
มันไม่ใช่ห้องอาบมันเป็นห้องห้องส้วม ของเพิ่นก็มีมีทุกอย่าง มีพริกป่น
เอ้ามาแต่ทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
สามร้อย สามร้อย
แต่สั่งคน
โอ้ยบ่มีแขวแล้วกินมองไหนเนาะ
อิหยังผี
ใส่บ่แม่แขวมีบ่
ผีโผล่มาแต่ทางใดล่ะพี่น้อง
ยังว่ามาถึงมาแบกวงหมู่กันนี่
เออ
เนี่ยละปะเนี่ย
ผีโผล่มาแต่ทางใดเนาะนี่เนาะพี่น้อง
เอาสวัสดีครับ
ผี
ลืมไป
ผี ผี ผีโผล่มาแต่ทางใด
คนไม่ใช่ผี
เราตื่นเบิด
ใส่เบิ่งร้องเพลงมึง เพลงหยังก่อน
ซุบ
อ๋อ
สรุป
ร้องเพลงไอ้รักข้ามกำแพงให้ฟังหน่อย
สุม คือไอ้เก็บ
บุญนำพาหรือวาสนาน้อง
เออ
นำ
เออนั่นแหละ
ถึงอยู่ในเรือนจำ
เออ
ยังทำให้พบน้องได้
เออนี่แหละมันจังแม่น
ปาดมาม่วนแท้
ยังแม่น
เพียงสบตายังนึกภาวะฝันใฝ่
ชีวิตเจ้า เออ
นึกว่า
แม่นแม่นแม่น
ซื้อเพลงหยัง
การผมแหบนี่คือ
ซื้อเพลงหยัง
เพลงอัน
รักขันแพง
รักข้ามกำแพงของ
โอ้ย
ของยังทองสีใสเนาะ
แขวบ่มีหยังมานี่อยู่
เออ
ทั้งทองสีใสเราเราติดคุกเราแต่งเอง
จ้าเก่าแขวใส่ดอกยำเนี่ยบ่เถอะ
เราแต่งเองเราร้องเองดังเพลงนี้ดัง เรามาตายเราตายแล้ว
เรียกน้ำนะ
ฮะ
เรียกน้ำนะ
ฮะ
เรียกน้ำนะ
จะมาเรียกงานเมื่อไหร่ แต่ของในตรงในติ้มน่ะ
เออ ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าตั่วว่าติ
เห็นจะจะ
ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะไปยัง
เออ
เห็นจะจะ
โอ้ย
บอกเดียว
อ้าวพี่น้อง
ขายของขายของ
ได้จักบาทละประเด็นเนี่ยได้จักคะแนนล่ะ
มาบอก ดีก่อนมันจะเรียกเขา
ปาดเพิ่นคือหมานแท้นับจั่วๆแท้ว่าหั้น
ว่าไม่รู้ว่าจะบาท
เออ จักบาทล่ะ
มองกันเลยนะ
โอ้ คือเห็นนับจั่วๆ
นึกตกไปเลย ไปทำเลย
มาลัยบ่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้บ่
ของแกเองเลย
หือ
ของ ของแกเองเลย
อืม
ว่า มันกำยอดให้เพิ่นได้
อ๋อ
คือคลิปผมมัน
ปัง
กันเขาเลยให้
มันหมานมันหมาน
อันนี้คือกันนะครับ แกตั้งกับคิดว่าเอ็ดดี้พี่ควร
โอ๊ย อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง